นิยายรักเรื่อง ซาตานร้ายบังคับรัก แต่งโดยตา Anutta ตอนที่ 7ของแปลก หายากงั้นเหรอ นี่เขาหาว่าเธอเป็นสัตว์พันธุ์สงวนหรือไง ล้อเล่นนะ ราชสีห์ยิ้มหวาน ผมชอบ เพราะคุณดูเป็นธรรมชาติดี ไม่ได้แอ๊บไว้เหมือนผู้หญิงทั่วๆไป ไม่ได้อ่อนแอ เพื่อรอให้ผู้ชายมาคอยปกป้อง ผมจะได้ไม่เป็นห่วงมากเท่าไหร่ เธอเม้มปาก ทำท่าจะเถียงแต่นึกเปลี่ยนใจ คุณรุกเร็วจนฉันกลัว เพราะเธอก็เป็นคนขี้กลัวเหมือนกัน กลัวว่าเขาจะหลอกให้เธอรัก แล้วรีบจากเธอไป เขาไล้ปลายนิ้วไปที่แก้มนวลเหมือนจะปลอบประโลม ไม่ต้องกลัว ผมสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรที่คุณไม่ชอบ เขาบอกเธอเหมือนเตือนตัวเอง ถ้าผมรุกเร็วเกินไปคุณก็บอกผมได้ พอเขาพูดอย่างนี้ นุจรีจึงแย้ง ฉันไม่คิดว่าเรา ควรจะมีความสัมพันธ์กันเกินกว่าคำว่านายจ้างกับลูกจ้าง ทำไมล่ะ ในเมื่อเราชอบกันออก ใช่ ชอบมากด้วย เธอไม่อาจปฏิเสธ เธอมีสีหน้ายุ่งยากใจเมื่อแอบคิด คือว่า มันจะทำให้เรา ฉันหมายถึง มันยุ่งเหยิงวุ่นวาย และฉันไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น อะไรอะไรระหว่างเรามันก็ยุ่งเหยิงอยู่แล้ว ถ้าให้ผมตัดสินใจตอนนี้ ผมคงต้องจับคุณกดกับเตียง แล้วรักคุณให้คุณร้องขอ และจนกว่าคุณจะยอมรับความรู้สึกระหว่างเรา เธอขมวดคิ้วนิดๆ จ้องเขาอย่างเอาเรื่อง นี่คุณจะบังคับฉันหรอ เขายิ้มเจ้าเล่ห์ ถ้าคุณยังดื้อก็อาจจะ เธอสะบัดหน้าหลบมือของเขาก่อนจะดื่มเบียร์ต่อ เขาจึงเห็นบางแง่มุมที่อ่อนแอของเธอ ในแบบที่เธอไม่ได้จงใจจะแสดงออกมา เธอก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกับคนอื่นๆ ใครอาจมองว่าเธอเข้มแข็ง แต่ความจริงเธอแค่ต้องการการยอมรับในสายงานของเธอ และการมีตัวตนของเธอ แต่บางครั้งเธอก็อ่อนแอ และต้องการให้ใครสักคนเข้าใจเธอเหมือนกัน เพียงแต่เธอไม่ต้องการคนแบบเขา แบบที่เธอควรจะหนีไปให้พ้น เขามันพวกซาตานเสเพล เพลย์บอย ที่เห็นผู้หญิงเป็นเพียงของเล่นแก้เบื่อ คิดจะหนีหรือ หรือหนีไม่พ้น คุณกับผมเป็นมืออาชีพ เราทำได้แน่ ราชสีห์พยายามกล่อมให้เธอเห็นดีด้วย คุณอาจทำได้ แต่ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะทำได้ เธอพยายามเค้นน้ำเสียงให้เย็นชาลง ฉันแค่อยากลืม ลืมสิ่งที่เกิดขึ้น ลืมมันไปซะ เธอไม่ได้มองเขา เธอทอดสายตา มองไปยังทะเลอันกว้างไกล แต่ในใจกลับยังมีภาพที่เขาทำกับเธอที่หน้าห้องน้ำนั่น ในรถหรือสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้ ต่างกันกับเขา จะให้ลืมเหรอ บ้านะสิ หนุ่มราชสีห์ยิ้มดุดุ นุจรีเริ่มออกเดิน เธอเดินทอดน่องออกมาเรื่อยๆ โดยมีราชสีห์เดินตามเธอมาช้าๆ เหมือนเรื่องที่เธอปฏิเสธเขาไม่ได้เป็นผลอะไรกับเขาเลย เขาไม่ได้ชวนคุย ไม่กดดัน เหมือนปล่อยให้เธอครุ่นคิดเรื่องที่อยู่ในใจของเธอไปเงียบๆ อุ๊ย นุจรีเจ็บจี๊ดที่เท้า ก่อนจะก้มลงดูเท้าตัวเองที่จมทรายลงไปเกือบมิด แล้วจึงเห็นเลือดแดงสดๆ ราชสีห์ถลาเข้ามาดูข้อเท้าของเธอ เธอยกเท้าข้างนั้นขึ้น มันมีเลือดหยดจนเขาต้องคุกเข่าลงข้างหนึ่ง เพื่อลงมองดูใกล้ๆ จึงเห็นเศษแก้วที่คนมักง่ายที่ชอบมาตั้งวงกินเหล้าริมหาด แล้วทิ้งเอาไว้หลังงานเลี้ยงเลิกลา เขาเห็นด้วยว่าเธอมีการทาเล็บเท้า ซึ่งต่างจากที่เขาเคยเห็นทั่วไป เพราะการเพ้นเล็บเท้าแบบนี้จะต้องเข้าร้านเสริมสวย ไม่ใช่จะทากันได้ด้วยตัวเอง เขายิ้มนิดๆที่ได้เห็นบางแง่มุม ในแบบผู้หญิงในตัวเธอ ไม่เป็นไรค่ะ แค่แผลเล็กๆเท่านี้ฉันจัดการเองได้ ดื้อจริง เขาขยับลุกขึ้นยืน ขณะที่ส่งรองเท้าให้เธอถือไว้ แล้วจู่ๆเขาก็ช้อนอุ้มเธอขึ้น เฮ้ย นุจรีถึงกับอุทาน ผวากอดลำคอแกร่งแน่นเพราะกลัวจะตก นี่คุณ ฉันเดินเองได้ เขาถึงกับถลึงตาใส่เธอ รู้นะว่าเก่ง แต่เดินแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะถึง เธอพ่นลมออกมาทางจมูก นึกขัดใจ ทำให้เขาส่ายหน้าอย่างระอา เธอไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองอย่างไรดี คุณทำแบบนี้ทำไม เขาเหล่ตามองเธอนิดๆ คุณเจ็บผมก็ต้องช่วยสิ เขาเดินมาถึงตรงม้านั่งใต้ต้นสน ค่อยๆวางร่างที่เล็กกว่าเขาลง รออยู่ตรงนี้ก่อน คุณจะไปไหนน่ะ ร้านขายยา อย่าทำอะไรโง่ๆล่ะ เขาเอ่ยเตือนเสียงเขียว ก่อนจะเดินเร็วๆจากไป จนนุจรีเผลอมองตามร่างสูง ที่เดินจากเธอไปอย่างรวดเร็ว เธอยกขาข้างที่เจ็บขึ้นพาดขาอีกข้างที่ไม่เจ็บ ก่อนจะขมวดคิ้วนิดๆ ขณะสำรวจบาดแผลบนฝ่าเท้า บ้าชะมัดญาติ แผลนี่ต้องเจ็บไปอีกหลายวันแน่ คิดอย่างหงุดหงิดใจ อีกใจเธอก็อยากเรียกรถรับจ้างไปส่งที่พัก อีกใจก็อยากจะลองใจใครอีกคน เธอทำใจอยู่ชั่วครู่ ก่อนที่จะใจแข็งหยิบเศษแก้วนั้นออกจากฝ่าเท้า สีดปากเพื่อบรรเทาอาการเจ็บ จนเผลอหน้าซีด เพราะเลือดที่ไหลทะลักตามเศษแก้วออกมา ทำอะไรน่ะ เขาบ่นอุบขณะกลับมาคุกเข่ามองบาดแผล แล้วใช้น้ำเกลือรดราดบาดแผลของเธอ การทำแผลของเขามันทำให้หัวใจดวงน้อยเริ่มหวาดหวั่นอยู่ลึกๆ เธอแอบคิดขณะมองมือของเขาที่ทำความสะอาดแผลให้เธอ ก่อนที่ดวงตากลมโตจะมองสีหน้าท่าทางของเขายามที่ เขาทำบาดแผล แสบหน่อยนะ เขาเงยหน้าบอกเธอ เมื่อเขากำลังจะใช้สำลีชุบเบตาดีน ล้างแผล หลังจากที่เขาเช็ดแผลโดย ใช้แอลกอฮอล์เช็ดบริเวณรอบๆแผลแล้ว เธอแสบจนแทบจะชักเท้าหนี อยู่นิ่งๆ เขาจับเท้าของเธอไว้อย่างแน่นหนาออกเสียงดุ จนทำให้เธอถึงกับหน้ายุ่ง เขารู้สึกพอใจที่ได้เห็นเท้าเล็กๆ ซึ่งมีโมเมนต์แบบผู้หญิงที่เขาไม่เคยเห็นก่อนที่เขาจะค่อยๆติดพลาสเตอร์ยาให้เธอ พอเขาเงยหน้ามองเธอ ก็พบว่าเธอ มองเขาอยู่ก่อนแล้ว เธอจึงรีบกลบเกลื่อน เพราะแววตาที่เขามองมันทำให้เธอแน่ใจว่าเขากำลังคิดเกินเลยไปไหนต่อไหนซะแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหม เขาจึงยิ้มออกมา ขอบคุณค่ะ พึมพำขอบคุณเขาเบาๆ แล้วทำท่าจะสอดเท้าลงไปในรองเท้าเช่นเดิม แต่เขากลับห้ามเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งสวมรองเท้าเลย แล้วจะให้ฉันเดินเท้าเปล่าหรือไง ไม่อยู่แล้ว หิวหรือเปล่า แถวนี้มีร้านซีฟู้ดสดๆ อร่อยอร่อยอยู่หลายร้าน สนใจไหมล่ะ แค่ได้ยิน เธอก็ลืมความเจ็บไปเลย รีบพยักหน้ารับอย่างกระตือรือร้น ไม่ได้เห็นแก่กินนะ แต่เพราะต้องประชุมมาราธอน แค่ของว่างช่วงกลางวัน มันไม่ทำให้เธอหายหิวได้ เขาจึงยิ้มออกมาอย่างเอ็นดู ก่อนจะหยิบรองเท้าใส่มือเธอตามเดิม แล้วอุ้มเธอขึ้น เดินไปยังร้านอาหารริมหาด ความจริง คุณไม่ต้องอุ้มฉันก็ได้ ไม่หนักหรือไง เธอบ่นออกมา พยายามหลบเพราะแก้มของเธอเปลี่ยนเป็นสีระเรื่อไปแล้วอย่างเห็นได้ชัด เพราะเขามาสร้างความหวั่นไหวให้เธอน่ะสิ แล้วเธอก็ไม่ใช่สาวน้อยร่างเล็กๆเหมือนในนิยายหรือในนางเอกซีรีส์ซะหน่อย เธอสูงเกือบ 170 เซนติเมตร แถมยังมีน้ำหนักเกือบจะ 52 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าหนักกว่าสาวๆตัวเล็กๆน่ารักน่ารักน่าทนุถนอม เขาเหล่ตามมองเธอนิดๆ ยิ้มมุมปากหน่อยๆ เวทที่ผมยกทุกวันน่ะ หนักกว่าคุณอีก เขาโอ่จนเธอนึกหมั่นไส้ เขาจึงแสดงให้ดูว่าเขายกเวทยังไง โดยการยกตัวเธอขึ้นขึ้นลงลง จนเธอกลัวต้องกอดเขาเอาไว้แน่น พอเขาหัวเราะชอบอกชอบใจ เธอก็ใช้มือข้างที่ว่างทุบเขาดังอักอัก เขาหัวเราะจนอกสะเทือน ขณะที่เดินเข้าร้านอาหารแถวนั้นที่อยู่ไม่ไกลนัก เสียงหัวเราะของเขาเรียกสายตาให้พนักงานในร้านหันไปมอง หลายคนจำได้ว่าเขาคือนายหัวคนดัง จึงรีบออกมาต้อนรับขับสู้เขาอย่างสุภาพ ราชสีห์เลือกโต๊ะที่มองเห็นวิวทะเล วางสาวร่างเล็กลงแล้วเดินไปนั่งฝั่งตรงกันข้าม ซึ่งนุจรีชอบบรรยากาศที่เป็นร้านแบบนั่งชิลรับลมทะเล ขณะที่พนักงานรีบส่งเมนูให้นายหัวคนดัง และเขาก็สั่งอาหารมากินกัน ระหว่างรออาหารทั้งสองคุยกันเรื่องงานและเรื่องไร้สาระสัพเพเหระ พวกพนักงานกลับมองว่าทั้งคู่คุยจีบกันเพราะนายหัวที่พวกเขาคุ้นชินไม่ได้เป็นแบบนี้ เมื่อเขาพาสาวๆมา มักจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่สาวๆจะมานั่งข้างๆเขา คอยเอาอกเอาใจ คอยคลอเคลียเขามากกว่า อาหารสดๆจากทะเลที่นำมาเสิร์ฟเป็นพวก กุ้งปูหอยปกติ และน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บ นุจรีเลือกแกะกุ้งเป็นอย่างแรกเพราะง่าย และเพราะหิว ก่อนจะจิ้มน้ำจิ้มใส่ปาก และทำท่าถูกอกถูกใจกับน้ำจิ้มรสแซ่บ อร่อยใช่ไหมล่ะ เขาบอกยิ้มๆ เมื่อเห็นหญิงสาวเคี้ยวตุ้ยๆ อย่างเอร็ดอร่อยดูน่ารัก ท่าทางน่าเอ็นดูต่างจากผู้หญิงที่เขาเคยควงมา สั่งอาหารจนเต็มโต๊ะ แต่ดันกินเหมือนแมวดม ขณะที่เขาแกะปูสด จิ้มน้ำจิ้มมายื่นตรงปากเธอ เนื้อแน่นๆของกรรเชียงปูทำให้เธออดใจไม่ไหว แม้จะขัดเคืองที่เขาป้อนให้แต่ก็อดเสียดายเนื้อปูไม่ได้ จึงอ้าปากรับ แม้จะค้อนเขา ไปขวับหนึ่งที่เขาชอบบังคับเธออยู่เรื่อย และเขาก็ทำแบบนั้นเรื่อยๆเหมือนมันเป็นเรื่องสนุกสำหรับเขา จนบรรดาพนักงานที่ไม่ค่อยเห็นภาพเหล่านั้น ได้แต่ยิ้มด้วยความอิจฉา เพราะแอบจิ้น ว่า กำลังเป็นตัวเธอที่เขาเป็นคนป้อน ชอบไหม เขาถาม บรรยากาศ อาหาร หรือว่าคุณล่ะ เขายักไหล่บิดปาก ก็ทั้งหมดแหละ เธอจึงตอบ บรรยากาศดี อาหารอร่อย ส่วนคุณน่ะพอใช้ เขาจึงยิ้มมุมปาก ก็ยังดีกว่าติดลบ ราชสีห์ผู้ติดตลก ดวงตาคมดุยังคงเป็นประกายระยิบระยับวาวับวาว เธอรู้ตัวดีว่าเขาก็แค่ทำดีหวังฟัน แต่ อดใจไม่ได้หรอกที่จะหวั่นไหว พอจบจากมื้ออาหารรสเลิศ ราชสีห์ก็ยังคงยืนยันที่จะไปส่งเธอถึงเตียง เธอกลั้นใจแทบแย่ เพราะอยากจะปฏิเสธด้วยความอายแต่เมื่อเขายืนยันคำเดิม สาวน้อยจึงจำใจต้องยอมตอบ ตามใจเขา ได้แต่ฟังเสียงซุบซิบนินทาจากปากพวกพนักงานหญิงที่เอ่ยชมทายาทตระกูลดังโดยจิ้นให้ตัวเองเป็นตัว ตัวเธอที่กำลังถูกอุ้ม ทั้งที่เธอไม่ได้รู้สึกยินดีขนาดนั้น แต่ในเมื่อตกอยู่ในสถานภาพนี้ เธอจึง ต้องจำใจยอม จมูกของเธอจึงได้กลิ่นหอมของเขายามเมื่อได้อยู่ที่แคบ2 ต่อ 2ในลิฟต์ จนเผลอสูดจมูก สูดกลิ่นของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจกระทั่งเสียงแข็งๆของเขาดังออกมา เปิดประตู เธอจึงกระพริบตาปริบๆ เพราะเขาอุ้มพาเธอมาจนถึงหน้าห้องของเธอแล้ว กลับไปได้แล้วค่ะ เธอทำท่าจะลง แต่เขากลับชักสีหน้า ดวงตาของเขาดุกร้าว เธอจึงจำใจ ต้องค้นคีย์การ์ดในกระเป๋ามาเปิดประตู และเขาก็อุ้มวางเธอ ลงบนเตียง เธอยังคงย้ำคำเดิม ขอบคุณ พอเถอะ คุณกลับไปได้แล้ว อย่าให้ผมหมดความอดทนนะนุจรี ในนาทีเดียวเนี้ยคุณไล่ผมถึง2 ครั้ง ทั้งที่ผมดูแลคุณเป็นอย่างดี และผมจะอยู่จนกว่าคุณจะอาบน้ำ กินยา แล้วก็นอน เขาพูดด้วยอารมณ์อันหงุดหงิด เกิดมา ไม่เคยเจอผู้หญิงที่ดื้อรั้นคนไหน ไม่สำนึกในบุญคุณขนาดนี้มาก่อน ช่างจดช่างจำเหลือเกินนะ เธอเอ่ยประชดเขา มือหนาจึงเอื้อมมาปลดกระดุมเสื้อของเธอ ทำเอาหญิงสาวตกใจแทบบ้า นี่คุณทำบ้าอะไร ปล่อยนะ จบแล้วนะคะ ซาตานร้ายบังคับรัก ตอนที่ 7เนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ตาฝากนิยายด้วยเนาะ ตาฝากจ่ายเงินเดือนด้วยนะคะ ตาฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ฝากไปหมด โอ้ยหนาว หนาวจุง หนาวมากเลยอะ 20 องศา ตาอ่านต่อจากตอนที่1นะคะ ก็เป็นทรงนี้แหละ ยังหนาวอยู่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ เพื่อนใหม่ๆเนาะที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าชอบคลิปของตาเนาะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ไปที่ Facebook ให้ตาบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนเก่าๆเนาะ ก็อย่าลืม ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันละ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ดีๆที่น่ารักน่ารักเนาะ ตายังคอยอ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ เพราะว่าตาก็อยากรู้เนาะว่าเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับนิยายของตานะคะ โอ้ยหนาวจัง เพื่อนที่เข้ามาติดตามใหม่ๆหาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist นะคะ นิยายใน playlist ของตาฟังฟรีได้หมดค่ะ ขอแค่คุณช่วยฟังแล้วก็ช่วย จ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ นิยายของตาฟังฟรีเลยเนาะ แลกกันนะคะ ตาเขียนนิยายด้วยตัวเองนะคะ ถ้าถามว่ามีกี่ตอนตาตอบไม่ได้นะคะ ว่ามีกี่ตอนเนาะ เพราะว่าตายังเขียนวันต่อวันนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ติดตามได้ใน playlist นะคะ ก็ ฟังได้ตั้งแต่พอกดเข้าไปเลือกเรื่องที่คุณ ชอบ อย่างเช่นเรื่องนี้ชื่อ บังคับอะไรนะ ซาตานร้ายบังคับรักนะคะ คุณก็เข้าไปฟังได้เนาะ มันจะรันให้คุณนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบเลยเนาะ ตอนสุดท้าย <laughs> ไม่ใช่ตอนจบ เพราะตอนนี้ตาเขียนได้ถึงตอนที่7แล้วเนาะ ก็ มันจะรันให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องไปหาตอนอื่นเลยเนาะ ก็เหมือนกันกับทุกเรื่องในช่องของตานะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็มาคอยลุ้นกันว่าจะได้ฟังในตอนที่8หรือเปล่าเนาะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ขออนุญาต ขอตัวไปอาบน้ำไปทำงานก่อนนะคะ ตานั่งเขียนมา จนกระทั่งตอนนี้เนาะ ตี 5แล้วจ้า 20 องศาไม่ไหวแล้ว ยังไงก็ฝากนิยายของตาด้วยเนาะ อย่าลืมนะคะ รักษาสุขภาพของคุณด้วย หนาวแล้วเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ